สุขสบายดีเอฟซี FC, ทุกบองทุกบอนันะ่นแหละพี่น้องอบอกว่าฟังล่าฟังไทยมืัอนี้กะมาบุญนะฮะน้ำบุญแข่งเหือพี่น้องกะมืัอนี้กะได้เวทีไม่ได้ตู้ไม้ไม้โอ้หลายตูย้สนะี่สิบแปดใบเนาะของหนุ่มแสงเดือนกะได้มาตั้งเวทีพูนอยู่เบื้องบนเลยนะพี่น้องพปไกลพูดแล้วป้ามันยอนแสงพี่น้องเนาะพูดแล้วอยู่ข้างพูนแล้วไปพ,พ,พี่น้องกันย้าพี่น้นนองเลาะไปเบื้องเหือแล้วก็สิไปมือน,นี้เขาสิไปลองเพลง ข้อสิไปลองเพลงตอนรับแขกแต่ว่าแม่นน้องพี่น้อง,องอยูลักไส้กับยูทั้งผุ่นละเ้างใวงอุงทยัยวิไส้น้องพี่น้อง,องอยูทั้ง,งพู้นีวงทั้งไตพุนไปพี่น้องไปเลยเฮา อ่านี่ยพี่น้องกเาเพิ่นได้เฮ็ดวิธีใหม่เนะพี่น้องเนาะกาอันนี้เป็นงานที่3แต่ว่าการไม่ไดนเสร็จไม่ได้เซ็จลงโตเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้กถือว่าลงโตก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนกะี่องเสียงกับมาครบเรียบร้อยเพี่น้องเนาะเสียงซับเบสข้างล่างนี่พี่น้องนะี่เสียงซับเบสข้างล่างกันเรียบร้อยเอามาให้เรียบร้อนยะพี่น้องเนาะก็ได้ลงมาเรียบร้อยก็ล,ลงมาแรกนี่ก็สิลงเต็มใบนะพี่น้อง 6หกสิะพี่นใบดอกมะแรงสำหรับเสียงซาเบ,บต์ได้อพี่น้องเด้64ยอ64ใบกิดการต่างวิธีอยู่ละห้าน้าพี่น้องบุญแข่งเฮือปีนี้โอ้ยม่วนหลายเด้ปีนี้บุญแข่งเฮือนี่แท้ๆเป็นจัดยิ่งใหญ่เดอกพี่น,น้นองเนาะเราพูดกันมาสไลเดอร์เดอกพี่น,น้องเนาะเขาก็ที่เรเขาก็สีดีพุลละซีดีลงไปทั้งบันเต้ไปลองเพลงไปห้องเพลงเออฮับแขกก็ะสันเถาะนี่แหละพี่น้องคานนี้บ้านเลยลงเดี๋ยวจะเอาลงเดี๋ยวสิเก็บภาพเต็มเต็ม เกี่ยวกับเพลงเสียงมาใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้ชมกันเต็มจุใจนะพี่น้องเนาะมือแรกกะมะเร็ดน้ำกันผู้ไก่ผูกกผกก้ยุกไกยุไกนะพี่น้องเนาะปูนบานเฮามิดเธอหนึ่งเรีอกแข่งเฮือนนี่เด้อพี่น้องกับด่งปีนี้เพราะว่ายัางได้สร้างเกง่งมาทำไฟให้นะพี่น้องเนาะกะเวทีก็คือเค้มีลังค่ามีโดมนะพี่น้องเนาะนี่ฮะดีว่าพี่น,นะน้นองไปเลาะเบิง่ง กำลังเอลงพี่น้องนี่มาใหม่ไหมพี่น้องกำลังแกะกองเลยเนี่ยมืองานนี่งานราน้ำนี่เครื่องเสียงแกะกองเลยนเลยพี่น้องเด้อนี่กำลังคนว่ายเฮากำลังอาร่องนี่กำลังยังเรียบร้อยอยู่นะพี่น้องเนาะยังใหม่ไม่เอี่ยมเอี่ยมเลยขางละสีหน่วยคือสี่เรือสองขางสีสิบแปดแต่อยู่ทางหน้าอีกแปดนะพี่น้องเนาะอยู่ทางหน้าอีกสิบหกหน่วยนะพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเก็บ คงไม่ยังไม่เมดพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างไม่เมดก็คือปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเนาะอยากให้พี่ให้น้องได้มวนเต็มที่นี่แหละนี่ครับใส่พี่ครับใส่น้องให้มันคุม้มนคะ่าเนาะพี่น้องนะนเนาะคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยอ่ะพี่น้องไปดิเข้าครับไปพี่ละมาทางไอ้อุทัยนนะพี่้องมาทางอุทัยเอหนุนะ่มอุทัยวงวิไสเนาะพี่น้องเนานะนนะซื้อเพื่อนกับหนุน่มอุทยัยวงวิไส เป็นรถแห่มินิพี่น้องมือนีแต่ว่าเพิ่นมาฮับใส่พี่ฮับใส่น้องทั้งบ้านไต้เนาะพี่น้องเนาะบ้านไต้ถ้าคับเรียนพี่ตัวเนาะ <c oughs> คือรหาสน้ำไต้เนาะพี่น้องเนาะมองลักไส้มองเกียร์ลักไส้พี่ละมือนีกัดซีได้มาพ่อพี่พ่อน้องอยู่ทั้งพี่กัดซีมีไม่รู้ว่าเก้วดวงสีอยู่ทั้งกอบทองเนาะพี่นอนะ้องเนาะกัดซีมาซอยเพิ่นนี่แหละงานตอนตอนเศร้าๆพี่น้องมันยังเศร้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะการกัดซีเริ่มเที่ยงเลือ่อ เป็นต้นไปจนหาใบาสองใบาสามอะไรกับโมเล็งกับไปต่อกันอยู่ที่เอ่อวงไงวัวสันเถาะวงลุมแสงเดือนน <Yeah. S 1> ี่แหละผนเอามาแบบมินิมินิคือกันครับพี่น้องเนาะมา่ับใส่พี่ครับใส่น้องมานางงมาั่งส้มเงยหลบไปหลบมาหิวเข่าหิ้นหนานะพี่น้องเนาะ <laughs> มานั่งพักผ่อนย้อนขาปวดแข้งปวดขากับมานั่งพักมังเศ้าน้ำเพลินไหลนะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่เดะอยู่ทางลักใส่นี่กำลังเตรียมโต๊ะเตรียมตังไว้ให้พี่ให้น้องแต่ว่าอากาศกับเป็นใจอยูย่ได้ปุ่นนี่ บริเวณหอนเด็กพี่น้องแดดอยู่ครับบริเพราะมันไกลเรื่หนาวเดี๋ไปฝนต้นหนาวนะฮะเดพี่น้องเนี่ยสาวๆกับอุ้ยหลายๆสาวๆสาวๆกับเ็กบันนังส้มเรือส้มเฮือพี่น้องเด้อยูต้าฟังเซ่นี่แหละสาวๆก็มานั่งยูต้าฟังเซ่มานั่งส้มเฮือเด็กพี่น้องเนี่ยเออปะยางลาะเบิ่งสาวๆซะก่อนบัดนี้บัดนี้ยางเลาะเบิ่งสาวๆซะก่อนอยู่ทางพีแหละอยู่ทางทาเซ่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางพระลักษีพี่เด้อ กันเล่อไปล้อม่าเมื่อยกับเขาไปนั่งหลายๆเรื่องรุตีเพื่อนน่นล่ะนะพี่น,อน้องเนาะกับมานั่งอยู่น้มกันนีล่ล่ะก็อยากให้พี่ให้น้องได้โมดได้ซึน่ามาเที่ยวบุญแข่งเคื่องพอมาเที่ยวบุญแข่งเคื่อนะพี่น,อน้องเนาะกับพี่น้องเขาก็ไลยได้พี่น้องนี่มาแต่เคื่อกับมาแต่ไกลเพิ่นเปิดกว้างตัวพี่น้องปีนี้นเ,นเป่นเพราเพิ่นมาปวดกว้างได้เพิ่นก็นสิเปิดอยู่ทุกตัวเมืองของแขวงสงุนทรขีเนาะพี่น้นนองเนาะเคื่องท่งนอกเพิ่นก็นได้ รับเอาในพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามาเลยนะพี่น้องเนาะมีความสามารถรางวัลเพิ่นก็หลายเด้ปีนี้เด้อพี่น้องเด้อง่ายๆเนี่5ล้านกีบเนาะพี่น้องนะแล้ววัลที่1ก็ไล่ตามไล่เลี้ยงกันไปแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่กับพี่น้องชาวบ้านเอ่อบ้านน้องพื้นที่เฮาไปลงสมัยก่อนนะเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็ได้มาเนาะพี่น้องเนาะมาพี่หาลองทั้งเมือง2คนพี่ละเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะน้องพื้นนี่ตัวโอ้เคยไปเคยไป Um ไปพี่น้องลโพี <m <m ่น้องบานนองผืนพี่น้องปาโดยขอบใจไหลายไม่เห็นพ uh ี huh. ่น้องบันน้องผือพี่น้องเนาะเกอมาแข่งจกลมาจากลมือนสองสองก่าบ่โดยโดยโดยเมืองชนบุรีเนาะตัวตึงเลยเดพี่น้องเนาะโดยโเซีนุ่มแสงเดือน่นมานพี่น้องเนาะเพิ่นแต่เมืองชนบานน้องผือทีเขาไปพี่ไก่พี่น้อง เขาไปปีกไก่น <google> ี่เนาะพี่น <trendy> ้องเนาะดีใจหลายยังได้มาเห็นพี่น้อพี่้องเนาะไปลงไปเบิ้ลกูละทางบันเตะซะก่อนพี่น้องเนาะเนี่ยท่านเอกครับน้องๆสาวๆพี่น้องขายเบีย้ยพี่น้องเอ้ยมาซื้อซอยในเด้อเพื่อนวะน้อพี่น้องเนาะเปิดว่าให้มาซื้อซอยแน่เพิ่อนวะน้อพี่น้องเพราะว่าอยัางขาสาวเพิ่นอยู่หน้าเคาน์เตอร์ขายเครื่องน้าพี่น้องเนาะนี่มาซื้อซอยคอยในเด้อเพิ่นว่าเด้อเพิ่นว่ะน้าพี่น้องเนาะ ได้กลับมาอ no so nice ุดหนุนซอยกันนพี่น้องนน่ะบุญแข่งเฮือเฮือบุญสวงเฮือระหาน้ำบ้านนพิรรอนน้อยอยู่บ้านใต้บ้านท่าคำเรียนพี่น้องพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่ให้น้องมาเล่นมาส้มน้ากันนพี่น้องเนาะรถมือนิรถแท้มินิเพิ่นมาให้บริการนพี่น้อนอยู่ทั้งปุ่นพุณนพิรรอนน้อยรถแท้มินิอยากให้พี่ให้น้องมาซอยอุดหนุนซอยเสียนะทั้งกันนพ่น้องเด้อนี่ฮะสาวเพิ่นก็ได้รอถ่ายอยู่นี่เด้อมิตรสาวสาวนี่พี่น้องมิตรภูมงามๆเจ๋งๆงาม มักผู้ใด้ชอบผู้ใดก็เลือกส้มเหมาเนาะพี่น้องเนาะล่มโลดเพิ่นว่ามานด็กกำลังเตรียมงานเฮาพากันมาเลาะเบิ่งนี่พี่น้องอยุบวงความไส่เมื่อกี้ความใส่ว่าสิมีเรื่องมาแต่ไสแน่มีพี่มีน้องมาแต่ทางใดนเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งมาเสียนํากันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งสาวๆโอ้ยหลายพี่น้องนี่ก็เป็นสุ่มเฮ่อเนาะพี่น้องเนาะอยู่เอ่อข้างพี่ล่ะอยู่ทางไอ้ความไส มีไรหมองไรบอดมีเฮือนห่อยเฮือใหญ่บ้านทัすごすご้งไหนดิบ้านหัวหาดให้หนึ่ต um ัวล uh uh ักขาวหนึ uh uh ่ตัวบ้านให้เองพี่น้องเฮ้อบ้านเท่าเฮ้อบ้านเท่าบ้านหัวหาดบ้านพ่อเยี่ยขันโดยโดยโดยบันแล้วขาวเขาหนึ่ตัวเราเป็นสุ่มเฮือนเราเป็นหนังเีาหนาะบ้านเท่าเองบ้านเท่าเองพี่น้องเรื่องคัมภานบ่โอ้ยเรื่องเรื่ยคือคัมภานพี่น้องเลยอ๋อเรื่องเนาะ ยังยึดเที่ยวแลยเยี่ยยังยึดลองแล้ยยังเนาะอันใครเล่นแล้วตัวนั้นมันเป็นยอดที่เราตัดได้ใจถึงขั้นที่เราตกดได้ทุกคนเป็นแบบเนี้ยใก่ไหมที่เราเป็นทั้งสิงคาขึ้นก็สิงคาขึ้นก็จะกส่ถึงจุดนี้ต้องการที่จะสิ้นสุดเอาแค่ไหนกันครับหนึ่งวันกองคืนได้แค่ยืดขาหา ออาืว no. ่นีหุใแน่านชิ้นทาสามจหบาทสี่ไยเจ้าพ oh ี่กายดีเจ้าพ่อลื้กสมหันกวดเช็บก่อนมาได้เป็นพี่สามเจ้าพออาเจ้าาพเอาเบิ้เกือบเกือบปวดตามตามไทยรับระลึบวลธรมดาบวดกันเป็นฮาาักโอ้นี่พี่น้อะไรนีอก็จับไปละ ทิศาคตะันอทนเีนต่จะตนนี้ก็แา้เอัพเอรบาันทนี้เจ้าแมนมีทั้งหวเที่ยวเจ้าป er ัจจุบันนี้เาำการแข่งขันมาแล้วเศ้า4เที่ยวเที่ยวที่หาดสำรักขตะปุ่มนี่แนแล้วถามว่าเข้าชนะเสียเวลาสัาสิบมแล้วไดพอเข้ากับ4บมงได้กินขาวเที่ยงแล้วอ มาเขาจะชสิ่ต่อทั้งการเงนเพื่อผู้แอ้สรเพอูน้ธิได้เ็่อลงนังอิปนี้ดาวเพราะว่าจะเป็นรุ่น2มหาสมุทรไทยหรือว่าจะเป็นรุ่น30ทะเลกันี่น้องเพิ่นว่าอามาถ่ายหูเพืนเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นขอให้ถ่ายหูแลืวอ็ถ่ายให้เพิ่นนะพี่น้องดูเบบซีสาวๆนะพี่น้องเพิ่นก็ให้ไดถ่ายหูเพิ่อนขอบใจไล้ยงหลายมากันัพี่น้องนะคลิปนี้ก็สรุปไว้ซัมนี่ ขอขอบใจทั้งเอฟซีทุกหมงทุกบอลพี่น้องเนาะบมาฟังแล้วฟังให้ผู้ที่อยู่กับธรรมอ่อผู้ที่ต่างประเทศเป็นอย่างนาะนคิมมี่กับเซอรเบอร์ซัมมี่อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี